สายไกลจ้าสายไกลจ้า เดี๋ยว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  สายนะสายนะสายนะ สายนะสายนะช่วงเย็นๆก็จะวุ่นวายแบบนี้นะเสน่ห์ของสวายแข่งยกสายเคลียร์สายข้ามรอดบอกกันนะครับ
หลังเนอะหลังเนอะตีเบ
ขวานะขวานะขวานะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
หลังหลังตีเบนะ
ช่องของผมแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดลับเทคนิคการแข่งขันตกปลาสวายเพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขันเข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook น้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะอยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนนะคอมเมนต์กันมานะผมตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆก่อนใครนะ วันนี้เราเดินทางมาจังหวัดเชียงรายบ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่ง เป็นรายการหนึ่งแสน สำหรับวันนี้ผมก็จะใช้เป็น ทุ่นลอยเหมือนเดิม ตอนนี้เริ่มแข่งแล้วเรามาดูใส่เหยื่อเลย ตัวเหยื่อก็เหมือนเดิมทุกครั้งเราจะใช้ขนมปังบ่อเป็นหลักแล้วก็ ตัวเกี่ยวจะเป็นแพเผือก ก็ปั้นเหยื่อประมาณนี้ ครับผม ให้บอลข้ามขวาให้ผมหน่อยผมตีไปซ้ายละ อ่าแบงค์มุดเลยครับผมอ่าขวาไปตัวนะขวาไปตัวนะ ปลาไซเอกวันนี้แข่งขันกันที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ ไซส์รอง สี่จุดสี่ศูนย์ แล้วก็ปลาใหญ่ วันนี้มีรางวัลอยู่สามประเภท ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ จะได้ติดรางวัลบ้างนะ ช่วงนี้ ดวงเบาเหลือเกิน ตัวนะครับปลาตัวนะ
หลังนะหลังนะ
จังหวะปลาเข้าฝูงก็เริ่มกิน มันก็มีเล็กมีใหญ่ปะปนกันไปเราหาจังหวะและโอกาส น้อยอยู่ ติดกันนะติดกัน
ดีท่านผู้นะฮะนักกีฬานะ
สายตัวนะ
ก็ต้องเดินตามมาเลยนะฮะเดินตามมาเลยนะ
มีบนมีบนค่อยกันครับค่อยกัน
ช่างเอานะครับ
ค่อยกันนะซ้ายตัวจ้ะซ้ายตัวจ้ะ
สามจุดศูนย์สองนะฮะ
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับอ่าออกเลยครับพี่ สายตัวนะครับเจ๊สวัสดีครับ แบงค์ขอบคุณครับพี่
สองหกศูนย์นะฮะไม่เข้าไซส์ขอขานเร็วนะฮะไม่เข้าไซส์ขานเร็วนะฮะ
มาบนก่อน บนเนี่ยลองไปดูน้ำหนักกันครับตัวแรก สามจุดหนึ่งศูนย์นะ
บันทึกได้นะฮะ ไซส์รองนะฮะสามศูนย์สามนะฮะ
ไม่ทัน มันลงนี่มันกินเลยนะ เล็กใหญ่ๆก็มั่วกันไปก่อนช่วงแรก
ออฟ
ระวังระวัง ครับพี่สายตัวนะสายตัวนะ
โอเคของตีนะ
เจ๊เจ๊ขวาตัวนะจ้าโทษทีนะ ขวาตัวครับขวาตัวครับ ได้อยู่ได้อยู่ สี่โลสี่นะ ลุ้นปลาสายรองสี่โลสี่ รอจังหวะให้มันเซ็ตนิ่งนะครับ ลุ้นให้มันได้ห้าให้น้ำหนักจะเยอะๆหน่อย
สี่จุด สาม สี่ส่งการด้านในครับ
ส่งการ์ดก่อนสี่สามสี่ครับ
สองเก้าศูนย์ เดวิด เจบีเจ สามเก้าหนึ่งครับ สองสี่ครับ
ลูกที่สายหน่อยไอ้พวกเพื่อนที่สายละ ลูกสายกัน ลุ้นสามหนึ่งศูนย์กันครับ
สามสามศูนย์
โอ้โหสามสามศูนย์เลย สามสามเลยพี่ นักเดี๋ยวเว้ย ตักปลาตักปลาตักปลา ตักปลาตัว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  ไปใหญ่ไปใหญ่ เฮ้ย
ไปตักกลางเลยไปตักกลางเลยไปเลยตอบง่ายเหลือหนึ่งนาที
เฮ้ยมัน
สองแปดสามครับ
เช็ดใสๆเลย ใส่เยอะ
ขณะนี้เวลา เที่ยงวัน สามสิบ นาที
กรรมการปิดท้ายมาเลยนะครับ
เจ็ดเจ็ดนั่นนะครับ เพื่อนใส่นะ
สี่แปดเจ็ดครับ
โอ้โหทะลุไปไกลเลยสี่แปดเจ็ด ก็พักเที่ยงก่อน เดี๋ยวเราตามกันช่วงบ่ายครับ
ด้านซ้ายไม่มีนะครับ สามสองเจ็ดครับ
สองเจ็ดเลยไปไกลเลย
สามสองพันนำอยู่สองเก้า
เบา ได้นะ
อุ้มมาอุ้มมาเอาหัวชน ขออีกทีนึง เอาอะไรพี่ โอ้โหไอ้พวกจีไอ้หนุ่ยจีตรงนี้ปุ๊บโดนเลยแล้วคนจะได้นะหนุ่ยละแน่นอนแต่
ง่ายแต่
อืม
นั่นนี่กูเตือซื่อตะกอนตะกอนที่บัดโดนเลย สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับลังท้ายสี่สามสี่นะครับ
โทษนะโทษนะโทษนะ โทษครับโทษครับนี่ปล่อยแล้วลงลึกเลยนะมึงเหรอ
ใช้ร้องหลายบอย
โอ้
แน่นๆครับ
กักอย่างนี้ตัวเนี้ยได้อย่างสักอย่าง ล้นอ่ะ ล้นเออ ได้อย่างสักอย่าง ลุ้นช่างกันอย่างต่อเนื่อง
เป็นช่างครับ สามสองห้าครับ
สามสองห้า
ใกล้เคียงนะออส
ใช่พี่มันมาดูทรงมันพอได้อย่างน้ำหนักมันล้นครับ
ปลาน้ำหนักต้องห้าแปดศูนย์นะครับหลังท้าย
ลุ้นปลาใหญ่ของน้องนิด
สองห้าตกไปนะครับ
จะทันไหม ปลาใหญ่นะ
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่ง
ดูที่จอนะครับ สี่ จุด
หนึ่ง
สี่ จุด สี่
เดี๋ยวติดตักนี่เดี๋ยวเบาๆมือเบาๆมือก้อย
ขณะนี้เวลาบ่ายสามโมง
หมดเวลารับสมัครปลากิ๊กนะครับเดี๋ยวผมสรุปปลากิ๊กให้ทางนักกีฬานะครับสามศูนย์หกครับลังท้ายสามศูนย์เจ็ด
โอ้ไหน
หนาหมด ล้ำ ล้ำเดี๋ยว เดี๋ยวรอไปตัวอย่างก่อน
สองครับ
ก็ฟอส่วนตัว
เกิน
ลองสองสองไหม
เกินไซส์
ลองสองสองไหม
ฮะ
ลองสองสองไหมสามสองอ่ะ
ตัวทีละสามตัวก็ได้ลุงต้น
อืม ล้นไกลเลยตอนเนี้ย ล้นไปเป็นสามสามนั่นแหละสามสามสี่นั่นแหละอ๋อครับเอาพี่ กดให้ที
สาม หนึ่งเจ็ด ที่ต้องสามสองนะครับ
ออกเพื่อนไปเลยนะพี่นะหลังนะครับ หลังนะจ้าหลังพี่น้องนะหลังนะ
สามสาม
ได้เลยอุ้มหัวโจรอยู่ ถ้าสี่สี่ได้อุ้มหัวโจร
สี่มันบาง
อืมมันคือมันย่อง สี่น้อยเดียวนะมันถึงนู้น
มาถึง
เออ
มันน้อยเลยครับ
อืม
ไม่น่าจับล็อก
สี่สี่ไม่น่าจะถึงนะปล่อยเลย
บ้านอยู่ไหน
ซ้ายไกลจ้า เดี๋ยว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  ซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะ ซ้ายนะซ้ายนะช่วงเย็นๆก็จะวุ่นวายแบบนี้นะเสน่ห์ของสวายแข่งยกสายเคลียร์สายข้ามรอดบอกกันนะครับ ขวานะขวานะขวานะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
หลังหลังตีเวนะ
พี่กดลงนะครับผมข้ามนะครับพี่ขอบคุณครับ อันนั้นขวาตัวครับโทษทีนะ
สายใครสายใคร
โทษทีครับพี่โทษทีครับ โอ้โหไม่ถึง สีทับเอาครับสีสีพุทธเอาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เอกไอ้เบ็ดรอดตัวนี้ครับ โอเคเอกยกขึ้นเลยขอบคุณครับพี่
หมดเลยนะ
ถึงเหรอ
ไม่ถึง
ถึงเนาะเอา
ไม่ดับนะครับ
บอมบอม บอม
เดี๋ยวตามด้วยครับ ต้องครับ
ล้างหัวเนอะ ได้ไหมได้ไหม
มือโป้มาดักเอา
ไม่เข้าทางเลย บังบังเลย ต้องเข้าทางเลยว่ะ
คนนี้สั่นตั้งแต่ก็เอ้ย โมสองโคดู โอ้
ขวาไกลๆตัว
สวย
สวย
ลูกลูกสวย
สามห้าสามครับ
โอ้โหเกินไปไกลเลย ดูสวยนะไม่น่าจะถึงนะครับ โอ้โหทะลุ
ท้ายตอนนี้สามจุดศูนย์
สามหนึ่งนะสามหนึ่งนะตัวนี้นะ
บวกกันบวกกันบวกกันใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาตักปลาตักปลาตักปลามาตักปลาเร็วเร็ว ถึงไหม ไม่ถึงบัดตีป่ะ เฮ้ย กดแขนเนี่ยก็จะเป็นตะคริวอ่ะ โอ้โหยังไม่ถึงไซส์ เดี๋ยวอีกประมาณยี่สิบนาทีสุดท้ายนะยังหาไม่เจอตะคริวก็กินแขน สุดๆวันนี้ มันอมหน้าดินเลยไงทอม ขวานี้นะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาช่องกันดีๆ เดี๋ยวเฉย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 ได้ล้มเหอะ ขวาในนะครับขวาในนะขวาในนะโทษนะครับโทษนะ โอ้ยตัวไม่ถึงอย่างเดียวเลย พี่ปลดให้พี่ดี ติดสายผมมา สายกลางบ่อนะ สายนะสายทอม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 ยกสายนะเพื่อน สายนะสายนะสายนะโทษทีนะ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ เดี๋ยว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 สลับ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ถึงตีทิ้งเลยทิ้งเลยอ้อมมามา ก็ช่วงสิบนาทีสุดท้ายก็ ลุ้นกันนะว่า สี่สามสี่เราจะรอดหรือไม่ สามหนึ่งศูนย์เราหาไม่เจอนะ มุดหน่อยมุดหน่อยครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ห้านาทีสุดท้ายขอให้ได้ตัวไปช่างสักตัวนะ รอดมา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 
อ่าใจเย็น
มาตัวนะครับมาตัวนะครับปลานะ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 ครับขวานะขวานะ ขวาใต้สายนะพี่นะสายลอยอยู่นะ พี่ตู้ใครผมทีพี่ ผมงัดมาตัวเล็กตัวเล็กพี่ พี่ฮอนยกสายหน่อย สายขาสายขายกสายให้พี่ทีดิ ขวาในนะครับขวาในนะ มันเล็กพี่จะเอาอีกตัวจะอีกห้านาทีไม่ถึงแล้ว มามาตักปลาทีตักปลาทีปลดให้หน่อย
หลักขึ้นมาหลักขึ้นมา
เอาปลดคำปลดคำใจใจ
โอ้ยครับแต่หาละ เอาไปพี่
มา โอ้โหไม่อยู่ ใส่เยอะที่ใส่เยอะที่ โอ้ย ห้ามเก็บนะห้ามเก็บนะ ลุ้นให้กินเลยกินก็เล่นเลยเอา โอ้โหไม่มีตัว พี่
ต่อคิวเลยนะฮะต่อคิว ต่อคิวเลยนะ ฟังเสียงนาฬิกาใหญ่นะฮะ
โอ้ เสียจังหวะ ไม่ทันแล้วครับ วัดเสียจังหวะไปหลายตัวเลย หมดเวลาไปแล้ว มาลุ้นปลารอช่างนะว่าของเราจะ รอดอยู่หรือไม่เราติดหางช้างอยู่นะ มาลุ้นดู สรุปท้ายเกมวันนี้ของผมได้ สี่จุดสามสี่ อันดับที่ ห้า ปลาไซส์รอง ส่วนปลาไซส์เอกของผมได้ใกล้เคียงสุด สามจุดศูนย์หก ไม่ทัน ส่วนเทคนิคในวันนี้ผมใช้เป็นทุ่นลอย แบบนี้นะครับ ช่วงเช้าผมใช้ระดับลึกประมาณ ห้าสิบ เซน พอถึงช่วงบ่ายมาปลากินเบ็ดเริ่มยาก ผมก็เลยปรับระดับให้เป็นเมตรนึง เพราะว่าผมจะตีชิดฝั่งเพื่อให้ทุ่นเรานอน ตะกร้อผมจะแตะตรงหน้าดินตรงชิดฝั่งก็จะได้ปลาสลับกันไปสลับกันมา ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้ทุ่นลอยแล้วผมตีชิดฝั่งให้ทุ่นนอนลง เวลาปลากินก็จะเดินทุ่นไปซ้ายขวาแล้วก็จมผมก็ได้ตัวปลา เอาไปลุ้นชั่งในวันนี้ ปลาวันนี้ก็กินค่อนข้างอืดเราก็พยายามปรับแก้เกม ก็วันนี้ก็เลยแนะนำเทคนิค ปรับทิ้งลึกแล้วก็ปรับระดับความลึก เพราะว่า ตีชิดฝั่งให้นอนไปเลย ก็แก้เกมพอได้ เดี๋ยวทริปต่อไปเราจะไปลุ้นแมตช์ห้าแสนที่บ่อตกปลาบึงปราการสปอร์ตฟิชชิ่ง ก็แมตช์ที่แล้วครั้งล่าสุดเราก็ติดอันดับมาวันนี้ก็จะต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ให้ผมได้ ติดรางวัลนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็แก้เคล็ดนะครับ ใส่เสื้อ ตัวอื่นมาตกปลาก็พลาดรางวัลมาหลายแมตช์ วันนี้ก็ ทำได้แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผม กดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะครับ เจอกันแมตช์ห้าแสนครับ สวัสดีครับ